ปาดผึ้ง รังเบ้อเร่อเลยดูดิ โอ้โห ดีนะอยู่สูงหน่อยนะมุดมาเจอพอดีเลย แต่เราไม่ใช่พรานผึ้งเนาะ เราพรานปลานะครับ ต่างคนก็ต่างอยู่ไปแล้วกัน อันนี้ก็ปล่อยเขาอยู่เนี่ยรังใหญ่มากเลย เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณฟุตหนึ่งอะ ฟุตครึ่ง โอ้โห ไปครับเดี๋ยวผมหาหมายแถวนี้ก่อน หมายใหม่นะมีน้าท่านหนึ่งแนะนำมาเนาะ เขาบอกว่าแถวเนี้ย ปลาเยอะ มาดูกัน โอ้โหจะยิงยังไงเนี่ยทึบเกินเนี่ย ไอ้เนี่ย ตรงนี้เป็นอ่าวน่าสนใจอยู่นะ เป็นอ่าวเข้ามา นี่เป็นคูทะลุผมว่ามันน่าจะมี คูทะลุเข้ามาข้างในผมไม่รู้ ไม้แบบเนี้ยปลาน่าจะมีเดี๋ยวจะขึ้นต้นนี้แล้วกันเนี่ย นี่นะครับ มีรอยนายพรานมาขึ้นอยู่นะ นี่แหละต้นนี้แหละ ไปครับเจอกันบนต้นไม้แล้วกันคงไม่มีผึ้งละเพราะว่าอยู่ตรงนู้นนะรังหนึ่ง แถวนี้คงไม่มีรังแน่นอนครับ เสียงปลา มันต้องเลาะมาบ้างแหละไปครับ ปีนดูตรงนี้แหละ ปลามันจะมายังไงยังไม่รู้นะครับ ยังไม่เคยนั่ง เราต้องมองไว้ในพุ่มอย่างนี้ก่อนนะครับ ผมกลัวมันจะเลาะตะลิ่ง อย่างเงี้ยเข้ามา แต่จะมองออกชายข้างนอกก่อนแล้วกันนะครับ ทำเลสวยเหมือนกันนะ ต้องลองดู มีตัวหรือเปล่าตามลุ้นไปด้วยกันครับ สักกระเบือ ไม่ ไป มีสงสัยอีกไป บ้าไอ้นี่ ไปจะยิงปลา ไอ้สักกระเบือ ห่วย ตัวแม่ง10 โลมั้ง ไปแล้ว เป็นไงล่ะ10 โลของแท้ ช่อน น่าจะโดนนะ โดนดิ โดนดิช่อนหรือโดวะไอช่อนอุ้ยช่อนตัวเบ้อเร่อเลย พัด เสร็จนะครับ โอ้โหแล้วก็พันซะเนาะสาวขึ้นก่อน เฮ้ยหลุดนะเว้ยเฮ้ย เข้ากลางตัวดีไหมนั่นน่ะ โอ้กลางตัวไม่เป็นไรนะครับ ผมว่าผมลงเอาดีกว่ามั้งเนี่ย ติดแล้วเนี่ย จะหลุดแล้วไอ้สักกระเบือ แม่เว้ย ลงเอาก็ลำบาก เนื้อมันเปื่อยไอ้ช่อนครับ หลุดมาแล้วนะครับ โอ้ย ทำไมต้องแต่ง อุ๊บอยู่บนพุ่ม โอ้ยเดี๋ยวมิน โยนบนดอนก่อนแล้ว ไปดูกันตรงโน้นนะครับไหนวะโยนมานี่นี่วะ ไปไหนวะ หาปลาไม่เจอแล้ว ไหนอ่ะที่ พ่อมันกินอะไรมุดป่ามุดเขาเนี่ย เจอแล้วเจอแล้วนี่ นี่นะครับ ไซส์ประมาณสักโล สวยงาม
วันนี้เลยเหรอ มันไกลนะ
เราได้ผ่านพึ่งไหมครับนี่นภัสนะครับอยู่กินนี่เนาะติดตามช่องัแกได้นะครับตีทุกอย่าง
คร บ
ยกเว้นคน
<laughs>
นี่ฮะนบอมสองท่านเดี๋ยวเราจะตีผึ้งรังนี้กันนะฮะ ตีแบบ ยังไงอะอนุรักษ์เนาะเราจะเอาแต่รังมันอย่างเดียวแล้วปล่อยแม่มันไว้ ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ปล่อยบ้านถูก
เพราะแม่มันกินไม่ได้
เดี๋ยวเก็บแม่ไปปล่อยบ้านอาจารย์
โอ้
อาจารย์บอก
เออ
อาจารย์บอกอะไรครับพี่บอกว่า
ให้
เอาแม่ไปปล่อยบ้านอาจารย์
เอาแม่ ไปฝากนะโอเคเอาแม่ไปฝากอาจารย์เมฆด้วยนะฮะ นี่นะครับอุปกรณ์เนาะ คบเพลิง ต้องทำควันนะครับเพราะว่า อันตรายฮะพวกนี้เมนูที่อันตรายที่สุดแล้วล่ะผมว่าผึ้งเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตีนะข้างในไปนี่อุปกรณ์เขา อันนี้มีดนะครับตัดกิ่งส่วนอันนี้
มีกรีดรัง
อ๋
เอาไว้กรีดรัง
อโดนหนักๆเข้าเอาไว้ฆ่าตัวตาย <laughs> ทนพิษบาดแผลไม่ไหว <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในรังมันอยู่ข้างในนะผมจะต้องถอยรถไปนู่นนะนภัสเขาบอกว่า หน้านี้เขาจะไม่กวนคนที่ตีแต่เขาจะมากวนคนที่อยู่ข้างนอก เป็นอะไรที่แบบน่าชื่นใจมาก
ประมาณนั้น
<laughs> เราจะต้องถอยไปอยู่นู่นนะครับถอยรถไปนู่นก่อน
ผมก็ตั้งหลักก่อนออกมาก็พุ่งเหลาเลย
แต่ละคนตั้งหลักหมดเลยไหม
รอกันเนี่ยเดี๋ยวผมก็
ออกมาก็พุ่งเหลาเลย
งั้นเดี๋ยวผมอยู่นู่นรอ
จัดไป
แล้วจะเอากล้องเนี่ยติดให้นะบอมจัดการนะครับส่วนเราก็ไปนู่นเลยนะอยู่ที่บ้านรอเลย
ไม่ได้เลยต้องพุ่งเหลาอย่างเดียวเลย
เอาละเดี๋ยวผมตั้งกล้องไว้ให้นะบอมเนาะ ขึ้นตีผึ้งนะครับส่วนผมจะไปเป็นกำลังใจอยู่ห่างๆนู่น ไปปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขา อะไรตามสบายเพื่อน <laughs> ให้เราเป็นกำลังใจให้นะนภัส
ครับ
เห็นยังเห็นนะ
เห็นแล้ว แต่ว่าหัวมันอูมมากเลยนะ
พอจะมีน้ำหวานไหมล่ะ
ต้องไปลุ้นกันอีกทีนึง
เดี๋ยวเอาหินสักก้อนนะปลาให้ก่อน
โอ้โหลุกลุกลุกแรงเกิน ลุกแรงเกินพ่อ
เรา อยู่ไกลๆอย่างเงี้ยสบายใจแล้วนะ ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของคนที่ถนัดเนาะ ส่วนเราก็ออกไปอยู่ห่างๆนี่แหละ
ไปครับตัด อย่าพูดรำทำเพลงเยอะ
โอ้ยสวยสวยสวย
สวย
เอาแล้วนะพัดตัดแล้ว
ขอล้างก่อนเลยแล้วกัน ปึ๊บ
แจ๋ว
จับดีๆได้มันมีตัวอยู่ ค่อยๆจับระวัง 1 2ปึ๊บ
อ่ะ
ใส่ควันมาหน่อย เอาที่เหลือก็คือน้ำหวาน จัดไป
นี่ครับดูนะครับสวยมากเลย
สวยดีสวยดี โอ้โห ยอดพี่น้อง
เต็มเต็มปี๊ะ
โอ้น้ำหวานไม่เยอะเท่าไหร่แต่เกสรลูกใหญ่มาก
วางก่อน
จะบอกว่าบินตามมาถึงนี่เนี่ย
อันนี้เราควันลนมันนะครับไม่ได้เผามัน
ไม่ได้เผานะครับ สวยไป
ตีเชิงอนุรักษ์
พอเอ้ย ไม่ได้เผาไม่ได้เผาแต่ไฟมันลุก
น้ำไม่เอานั่นมันลงด้วยเหรอ นั่นน่ะที่วางไว้น่ะ เกสรมันเหรอ
นะผมจะตก ดาดูผม โอ้ยทุกคนเราเนาะ ดูมันทำดิผมทำอะไรเนี่ย เอา เรียบร้อยพี่น้องไปถอย นะถอยไปก่อนเลยเอาอุปกรณ์ออกไปก่อนเดี๋ยวไฟทีหลัง
ผมเอาผึ้งออกไปก่อนนะ
โอเคออกไปก่อนเลย นะเดินไปหานายเอกเลยนะ
ยกไปทางนี้เลยนะ นะดับไฟด้วยนะ
แบบนั้น โอเค นี่ไม่ต้องยุ่งยาก น้ำลง
นู่นนะครับเสร็จแล้วเนาะไปดูดิ เป็นยังไงบ้าง มีใครโดนต่อยป่ะ
แหมพูด
เฮ้ยไวยังวะแป๊บเดียวเอง10 กว่านาทีเองเสร็จแล้ว รังใหญ่ไหม
เขาใช้แบ่งกัน
สวยเลยแต่มันแค่รังไม่ใหญ่มากครับ
แล้วน้ำหวานไม่ได้เลยเห
สวยเลย
สวยได้
รอ
โอ้น้ำหวานสวยดิ นี่ครับนะ น้ำหวานมัน้
โอ
สวยแต่ว่ามันก้อนไม่ใหญ่มาก
นี่นะครับ
นี่น้ำหวาน
โอ้
สุดยอดอ่ะ
เจ๋วเลย
ถือว่าดีถือว่าดี
ได้ประมาณสัก5 ขวด
ไว้2 ปี
แต่ว่าผมมองว่าสวยกำลังสวย
ใช่ไหมเฮ้ยตัวอ่อนๆมันไม่ต่อยเหรอไม่มีใครโดนต่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ไม่มีครับ
เนี่ยรังผึ้งนะที่เจอสวยดีเหมือนกัน นี่แหละ
ห้ามไปเหยียบมันเด้อ
เหยียบก็โดนทันทีเลยใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเคครับสวยงามอยู่
สุดยอดเลย
ได้ฝีมือของนภัสกับนบอม
สุดยอด
อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะลากันเท่านี้เลยนะฮะลากันตรงนี้แหละอย่าลืมนะครับกดติดตามนภัสนะครับอยู่กินอินดี้เนาะ
ครับผม
กับนบอมก็ได้ข่าวว่าจะทำช่องละยังไงเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงว่าชื่อช่องอะไรนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีตอนนี้กำลังบ้าหญิงอยู่
นี่แหละน้องปลาเรานี่แหละ
<laughs> เอาละครับ
แต่วันนี้มาเล่นน้ำผึ้งก่อนเนาะ
สวยงาม <laughs> วันนี้เล่นน้ำผึ้งก่อน ไปครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเอกคมน้อยสวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ